เรามาเจอหนอนนะครับ มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ ตรงนี้มันจะมีตั๊กแตนใบไม้เกาะอยู่นะครับ นี่นะครับ เรามาเจอทากดูดเลือดด้วยนะครับ มันเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะครับ เฮ้ย นี่เห็นไหมฮะ ท่านหมุนสักรอบหนึ่ง สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับ วันนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในป่ากันนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเดินเล่นในป่านะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเป้าหมายแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับ ว่าเราจะไปหาอะไรนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ เจอสัตว์ผมก็จะแนะนำสัตว์ตัวนั้นให้กับทุกคนได้รู้จักนะครับ เจอผลไม้เราก็จะเก็บผลไม้กินนะครับ เจอต้นพืชเจอสมุนไพรผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้มีเป้าหมายนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเดินสูดอากาศไปเรื่อยๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆดูซิว่าเราจะเจออะไรนะครับ ไปลุยกัน ทุกคนดูนี่ครับ เรามาเจอหนอนนะครับ มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะครับ แล้วก็ มีเป็นเขาๆยื่นออกมาเลยนะครับ มันคือหนอนผีเสื้อนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นผีเสื้อชนิดไหนนะครับ แต่หนอนที่ยิ่งมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดเท่าไหร่นะครับ เวลาที่มันเป็นผีเสื้อเนี่ย มันก็จะมีความสวยงามมากเท่านั้นนะครับ ยิ่งหนอนที่มีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวนะครับ เวลาเป็นผีเสื้อเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะครับ โอเค เราจะปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนดูตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูผ่านๆเนี่ย เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มองตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีตั๊กแตนใบไม้เกาะอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีตั๊กแตนใบไม้เกาะอยู่นะครับ ซึ่งตั๊กแตนตัวนี้เนี่ย มีพฤติกรรมนะครับลอกเลียนแบบใบไม้นะครับ พรางตัวแล้วก็สีของตัวตั๊กแตนเนี่ยเป็นตัวสีเขียวด้วยนะครับ เป็นการพรางตัวเองนะครับ ไม่ให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นตัวเขานะครับ หรือว่านกหรือว่าสัตว์ที่กินพวกมันเป็นอาหารเนี่ยจะได้มองไม่เห็นพวกมันนะครับ นี่เห็นไหมครับ พรางตาดีมากเลยนะครับ ตั๊กแตนตัวนี้เนี่ยเรียกว่าตั๊กแตนใบไม้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ครับ มาตรงนี้เลยครับ มีอีกตัวหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นตั๊กแตนใบไม้เหมือนกันนะครับตั๊กแตนมันก็มีหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็บางชนิดเนี่ยอาจจะมีหลากหลายสีด้วยนะครับตัวนี้ก็คือตั๊กแตนใบไม้เหมือนกันแต่เขาจะเรียกว่าตั๊กแตนใบไม้แห้งนะครับเห็นไหมครับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับแล้วก็อาศัยเกาะอยู่ บนใบไม้นะครับที่มีสีกลมกลืนกับสีผิวของเขานะครับนี่ก็เป็นการพรางตัวนะครับผมเชื่อว่าแถวนี้น่าจะมีอีกนะครับ เขาแทบไม่กระโดดไม่ขยับเลยนะครับ โอ้นี่ไงอีกตัวหนึ่งนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับตั๊กแตนพวกนี้นะครับเขาก็มีวิวัฒนาการนะครับในการเอาชีวิตรอดนะครับเพื่อหลบแล้วก็หลีกเลี่ยงศัตรูของเขานะครับไม่ให้ศัตรูของเขาเนี่ยพบเจอตัวเขาง่ายเกินไปนะครับ ดูครับผมมาเจอต้นไม้นะครับใบของมันเนี่ยเป็นสีทองเลยนะครับสวยมากเลย ต้นไม้ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันคือต้นอะไรนะครับแต่ใบของมันเนี่ยออกเป็นสีทองทองเลยนะครับนี่ใบหนึ่ง น่ารักมาก นี่นะครับเรามาเจอทากดูดเลือดด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับตัวทากดูดเลือดเนี่ยก็จะเยอะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ พื้นที่แถวนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแน่นอนว่า มันก็ต้องมีตัวทากดูดเลือดนะครับ เราจะปล่อยมันไป ต่างคนต่างไป ผมมาเจอต้นไม้แปลกๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีผลไม้แปลกๆด้วย โอ้โห มันมีหนามนะครับผมรู้สึกว่าต้นมันจะคล้ายๆกับ พวกมะเขือพวงนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือผลอะไร เดี๋ยวเราจะลองแกะดูเนื้อข้างในของมันนะครับว่า เนื้อข้างในของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยมันก็คือ พวกตระกูลมะเขือนะครับดูเมล็ดสิครับ มันก็คือมะเขือแน่นอนนะครับแต่เราไม่มั่นใจว่ามันคือมะเขือชนิดไหนนะครับ ต้นของมันเนี่ยดูคล้ายกับมะเขือพวงเลยนะครับแล้วก็มีผลเพียงแต่ว่าผลของมันเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับว่ามันมีรสชาติยังไงนะครับเพราะว่ามันคือพืชกลุ่มมะเขือนะผมเชื่อว่ามันกินได้แน่นอนนะครับ มันเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวๆออก เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะครับ มันก็คือผักชนิดหนึ่งแน่ๆนะครับที่มีต้นเหมือนกับมะเขือพวงนะครับแล้วก็ มันมีผลขนาดใหญ่กว่านะครับเราสังเกตดูได้เลยนะครับว่าเมล็ดข้างในเนี่ยมันคือต้นพืชกลุ่มมะเขืออย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ามันมาขึ้นในป่านะครับดูสิครับขึ้นเต็มไปหมดเลย โอเค เราแค่ชิมให้พอรู้รสชาติก็พอนะครับ มีงูตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นงูเขียวนะครับน่าจะเป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับเห็นไหมครับ เราโชคดีนะครับที่เดินมาเจองูนะครับเดี๋ยวผมจะลองพยายาม โน้มต้นไม้ลงมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองจับมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นงูชนิดไหนกันแน่นะครับแต่ กลุ่มงูชนิดนี้นะครับเป็นงูที่ปีนต้นไม้เก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค่อยๆโน้มลงมานะครับถ้าเราทำให้เขาตกใจเนี่ยเขาอาจจะปีนต้นไม้แล้วก็ ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้สูงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆโน้มนะครับว่า เราจะโน้มลงมาได้หรือเปล่า เขาจะตกใจไหมหนอ โอ้ขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่นะครับขึ้นมาอยู่บนกิ่งไม้สูงแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้นะครับเจ้างูนะครับมันกำลังย้ายต้นไม้นะครับถ้าย้ายมาต้นนี้เนี่ยเราอาจจะพอโน้มได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองโน้มลงมานะครับ มันกำลังย้ายต้นไม้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เราต้องใช้ไม้นะครับในการ สอยลงมานะครับ นี่ โอ้โหเป็นงูที่ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ วู้ฮู้ โอเคนะครับสุดท้ายเราก็เอา น้องงูลงมาได้นะครับงูตัวนี้ก็คืองูปากจิ้งจกนะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าปากของเขาเนี่ยจะดูคล้ายกับ ลักษณะปากของตัวจิ้งจกนะครับก็คือปากมันจะแหลมๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยจะยาวมากนะครับตัวนี้เนี่ยสีค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับก็คือเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ ยาวมากเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ยาวมากๆ งูปากจิ้งจกเนี่ยก็ถือว่าเป็นงูที่มีพิษอ่อนๆนะครับ แต่โดยพฤติกรรม ของงูชนิดนี้นะครับก็จะไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราจับเขาเบาๆเนี่ยเขาแทบจะไม่ฉกกัดเราเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปบีบหรือว่าเราไปทำให้เขาตกใจเนี่ยเขาอาจจะฉกกัดเราได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะถูกงูชนิดนี้กัดนะครับพิษของพวกมันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ พิษของพวกมันเนี่ยจะส่งผลต่อสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่น จิ้งจกกิ้งก่าหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆที่พวกมันกินแค่นั้นนะครับแต่สำหรับมนุษย์เราหรือว่าสัตว์ตัวใหญ่ๆเนี่ยพิษของพวกมันเนี่ยแทบไม่ส่งผลอะไรกับมนุษย์เราเลยนะครับ นี่ตอนนี้มันเชื่องมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไว้บนหัวนะครับว่ามันจะยอมเกาะอยู่บนหัวผมไหมนี่เห็นไหมฮะ หมุนสักรอบหนึ่งนะครับก็คือเป็นงูที่ ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับแล้วก็ไม่ได้ก้าวร้าวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะส่งคืนธรรมชาติ ไป เห็นเลย ขอบใจนะ ที่มาออกในช่องของเราให้เวลาเราได้ศึกษาสัก5 นาที โอเคโชคดี บ๊ายบาย โอเคเราไปลุยกันต่อครับ เราเดินมาเจอกระสุนพระอินทร์นะครับ ตัวนี้ก็คือกิ้งกือชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันมีขนาดตัวสั้นมากเลยนะครับอันนี้คือเขารู้สึกว่า มีศัตรูหรือว่ามีสัตว์ตัวใหญ่เนี่ยเดินมาเข้าใกล้เขานะครับเขาก็เลยหุบตัวนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราใช้นิ้วไปสัมผัสนะครับตัวเขาเนี่ยจะม้วนเป็นวงกลมเลยนะครับเป็นลูกบอลนะครับเป็นวิธีการป้องกันตัวของเขานะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมาทำร้ายเขาได้เดี๋ยวผมจะลองใช้นิ้วจิ้มดูนะครับดูซิว่าเขาจะม้วนตัวอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะม้วนตัวแบบนี้นะครับวิธีการม้วนตัวแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้ศัตรูเนี่ยมาทำร้ายเขาได้นะครับเพราะว่าผิวหนังของเขาเนี่ยรอบนอกเนี่ยมันก็จะเป็นเปลือกแข็งๆนะครับไว้ป้องกันสัตว์ตัวเล็กๆที่ จะมาทำอันตรายเขานะครับหรือว่าไว้ป้องกันศัตรูของเขานั่นเองนะครับแต่เมื่อศัตรูของเขาหรือว่า สัตว์ที่จะมาทำร้ายเขาเนี่ยเดินจากไปนะครับเขาก็จะค่อยๆคลายตัวแล้วก็เดินออกไปหากินต่อไปนะครับกิ้งกือชนิดนี้เป็นกิ้งกือที่ไม่มีพิษนะครับกิ้งกือกระสุนพระอินทร์นะครับ ไม่มีพิษนะครับ โอเค เราจะปล่อยไว้ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่าเราก็เดินมาไกลระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟ้ามันดูครึ้มๆด้วยนะมีโอกาสว่าฝนมันจะตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะกลับแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย